เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาโซโล่ใน rank ร้อยสิบเอ็ดดาวกับ Jinna นะครับนี่ซึ่งวันนี้เนี่ยทีมผมมีเม็ดส้มถึงสองคนเลยทีเดียว โอ้บังเอิญมากนะครับผมปกติเนี่ยเราจะเจอแค่แบบว่าเม็ดส้มแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะวันนี้นี่เจอเม็ดส้มสองคนอยู่ในทีมนะครับ Jinna ผมเล่นเซตนี้นะครับผมเอาตรงเนี่ย Jinna เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยถ้าสมมติว่าใครได้ดูไลฟ์สดนะครับผมใช้ Jinna ในเลนกลางบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ ใช้พลังแฝงแบบนี้นะครับคือตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า Jinna เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เก่งเอาเรื่องคือ damage ที่ทำได้เนี่ยคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ผมเล่นแบบว่า combo กับ sprint นะครับกด ulti วิ่ง sprint เข้าไปนะเดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ลุยเลยใช้ท่าหนึ่งต่อไปแบบโง่ๆ <laughs> แค่กดท่าหนึ่งก็ชิ่งได้ เอาจริงๆเนี่ย Jinna เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่คนเล่นน้อยมากๆนะครับแล้วก็คนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ combo นะครับนั่นก็คือเวลาเรากด ulti เนี่ยให้เรากดตีธรรมดาไปด้วยนะครับผมกดท่าหนึ่งท่าสองตีธรรมดาไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะแรงมากนะครับแล้วก็ ulti เวลาเรากดเนี่ยเราจะอึดขึ้นมากๆนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยผมมี sprint ผมมีผมผมจะเลเวลสี่แล้วผมจะเลเวลสี่ผมเลเวลสี่แล้วผม sprint แล้วผมก็จะกด ulti วิ่งวิ่งใส่แบบ non stop เราต้องออกมาก่อนป้อมตีเรานะครับ combo เนี่ย ulti นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับว่าเวลาเรากด ulti เราจะอึดขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าสมมุติว่ามีฮีโร่หนึ่งตัวอยู่ในวง ulti เราเราจะอึดขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่ายิ่งฝั่งตรงข้ามอยู่ในวง ulti เราเยอะเท่าไหร่เรายิ่งอึดขึ้นนะครับผมตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากด ulti ก็ถ้าสมมติว่าดูแล้วว่าเข้าได้ก็คือเข้าไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะ อ่ะมา นี่เราใช้เทคนิคการต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เรากดท่าหนึ่งชิ่งชิ่งไกลกว่าเอเซนก้าเยอะมากนะครับไอ้ลูกประคำเนี่ย ผมมี ulti ผมมี sprint พร้อมนะตอนนี้ลินดิตเม็ดส้มยีน่าเม็ดส้มดักอยู่แต่ไม่เข้า <laughs> คือผมต้องรอลิกเตอร์เข้านะครับผม มาด้านบนดูเหมือนว่าเออมันล้ำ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 เรากด ulti ลูกประคำ <laughs> แล้วก็ late game เนี่ย ulti ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับสำหรับ Jinna นะครับผม ไปลองดูกันได้นะผมบอกเลยว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมเล่นบ่อยมากๆนะครับ mage ตัวนี้ แล้วก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แพ้เลยนะชนะบ่อยเหมือนกันนะครับผมแพ้บ้างนะครับ มีฮีโร่ตัวไหนไม่แพ้บ้างล่ะนะครับผม แต่ ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมเล่นแล้วผมชอบดู damage เปอร์เซ็นต์ damage ที่ผมทำเนี่ยก็ Jinna damage เยอะมากนะครับ มามังกรมาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเลือดก่อนครับ เรามี ulti แล้วนะเราเอ้ยเข้าแล้วเหรอ เอ้ยเข้าก็เข้าสิครับผม โอ้โห เฮ้ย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 ต้องถอยก่อนว่ะเอ้ยฮายาเตะเข้าแล้วครับ โอ้ยสวยอยู่ไฮยาเตะได้มาสองตัว เราต้องถอยก่อน <laughs> เราจะตายครับผม เฮ้ยถือว่าเราก็ทำ damage assist ไปครับเมื่อกี้ อ๋อได้ triple kill อ่ะมันกดเกิดมานะครับผม สวยอยู่ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะแบกเอา เอ็ม วี พี แย่งเม็ดส้มสองตัวเฮ้ยเข้าอย่างนี้เข้าอย่างนี้เฮ้ยโอ้โหฟลอเรนติโนมาผมต้องถอยว่ะ <laughs> ตอนแรกจะวิ่งเข้าใส่คิกซี่แต่เห็นบน map แล้วไม่เอาดีกว่า <laughs> ถอยเถอะ ไม่งั้นเราโดนสับคาป้อมแน่นอนครับผม อ่ะเอาดิเอ้ยแต่คิกซี่ตายอยู่ครับยีน่าลงสวยอยู่ โอเคผมตอนนี้ค่าสอง assist หกนะครับ ด้านบนได้ป้อมมา ผมว่าเกมนี้ยังไงก็เล่นง่ายนะเพราะว่ามันมีเม็ดส้มสองคนนี่ยังไงเขาก็ต้องแบบเล่นดีอะ แต่เม็ดส้มเล่นไม่ดีก็มีนะครับผม เอาเรียบร้อยโอเมก้าแตก เอาผมแย่งแดงมาเฉยเลยโอ้ขอโทษทีเพื่อน เฮ้ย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 เข้าได้นะแบบนี้ เข้าโอ้โหลินดิดนายแย่งเราเพื่อน <laughs> assist ไปแปดแล้วนะ ผมว่าเล่นเลนกลางได้นะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าเกมนี้เนี่ยใครจะแบกเม็ดส้มนะครับผมใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมจะเอา เอ็ม วี พี เฮ้ยด้านบน carry สองแต่ผมตีป้อมกลางด้านล่าง ด้านล่างจะเอาป้อมผมไปด้านล่างดีกว่านะครับผม ฟลอเรนติโนวิ่งถอยไปแล้วนะครับ ดักดัก ดักแถวนี้ เอ๊ะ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  ยังไงยังไงยังไงครับผมสู้ไม่ได้นะผมบอกเลยฟลอเรนติโนเนี่ย เรียบร้อยแตก อืมชิง ลินดิถอยมาเราไม่มี ulti เรากดท่าสองช่วยเราเรากดท่าหนึ่งชิงเอ้า เราไม่มี skill เลยเพื่อนโอ้โหขอโทษจริงๆว่ะ cooldown หมดเลยเมื่อกี้ skill โอ้ลินดิเลย ไม่รู้ช่วยไงว่ะคือเมื่อกี้นี่คือ skill หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ลิกเตอร์งัด เรากด ulti sprint ไปแล้วครับผมเอาแล้วครับโอ้โหทำไมผมไม่ได้ kill มัน ulti ผมวิ่งออกมา นี่แหละเขาเรียกว่าข้อดีของ sprint นะครับผม sprint นี่คือเข้าได้ออกได้นะครับถ้าเป็น flicker คือแตกแน่นอนนะครับผมเมื่อกี้ กลับบ้านครับ เกมนี้นี่ผมแค่เดินกับลิกเตอร์ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมเพราะว่าให้ลิกเตอร์เปิดนะครับเวลาเราจะเลือก Jinna มาเนี่ยต้องดูนะครับว่าทีมเรามีตัวเปิดหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่แนะนำให้เอา Jinna มานะคือ Jinna ต้องเป็นแบบจังหวะสองอ่ะถ้าเป็นจังหวะแรก Jinna ไม่ค่อย work นะครับ เฮ้ยเข้าแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผม ulti โอ้ไอโอเมก้า ulti บังเรา โอเมก้า ulti บังทางเราหมดเลยเมื่อกี้เพื่อนๆโอ้ โอ้โหผมจะวิ่งเข้าไปผมโดน barrier โอเมก้าซีซีออกถ่ายออกมาว่ะ โอเคมา น่าจะได้ป้อมล่างนะป้อมบนยีน่าแยกดันอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลนล่างเยอะ ผมแอบผมแอบ มาไหมมาไหม ผมมันไม่มันมันไม่ล้ำว่ะมันไม่ล้ำครับมันไม่ล้ำ คือตอนนี้นี่ผมมี sprint อีกแล้วนะครับผม <laughs> ulti พร้อมแล้วนะครับพร้อมบวกแน่นอน ฮายาเตะบอกว่าเอาคองไม่เอาคองแล้วเอาป้องกลางก่อนเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยโอเมก้าเฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่ง ulti ใส่ไอ้นี่ครับฟาเรนติโน่ครับเองจะสับเพื่อเราเหรอครับ <laughs> ผมบอกเลย Jinna นี่แรงมากนะครับผม มาก็ได้สมุดเวท มาแล้ว อืม ulti มาอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ulti เร็วมาก เร็วเกิน แต่สังเกตได้นะครับว่า Jinna เนี่ยจะเอา score kill ก็ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าการปิดจบสกอร์มันไม่ค่อยดีเท่าฮีโร่ตัวอื่นนะครับ แต่ถามว่าทำ damage อะไรได้ไหมทำได้เยอะนะครับผมแต่เพื่อน kill ไง <laughs> โอเคตอนนี้นี่ฝั่งเรายีน่าแยกดันล่างนะครับยีน่าคนนี้แยกดันตลอดเลยนะเม็ดส้มคนนี้ เอาคองดีกว่า ลินดิกก็ เล่นดีอยู่นะครับผมลินดิกฟาร์มเงินเร็วมากเลย แต่เอาจริงๆเนี่ยบางทีเม็ดส้มก็โอ้โหบางคนนี่แบบ เล่นแย่เลยนะก็มีนะครับผม แต่ผมว่าใน rank ร้อยดาวนี่ไม่น่าจะเล่นแย่แล้ว โอเคได้ Dark Slayer มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่า ผมพร้อมบวกแน่นอน sprint มี ulti มี อยู่ที่ว่าจะปล่อยมังกรเลนไหนนะครับ ปล่อยมังกรเลนบนปล่อยสักไกลเลยนะพี่ <laughs> โอเคฟอร์เรนติโนอยู่ป่าบน คิกซี่โอ้อยู่กลางกันเยอะเลยว่ะฝั่งตรงข้ามนะครับ ดักดักผมมาดักแล้วผมมาดักกันลินดิต รอเลยครับรอเลยเดี๋ยวต้องมีคนหลุด ยีน่าทำ wave บนให้แล้วนะครับ อืม ดูซิว่าเกมนี้ใครจะแบกใครเดี๋ยวรอดูเลย เอ็ม วี พี โอ้ยโทนยิงยีน่าอย่างแรง <laughs> แรงเกินเดี๋ยวนี้นะครับผม ลิกเตอร์เข้าผมก็กด sprint ulti เข้าไปเดี๋ยวอ้าวแล้วลิกเตอร์เองหลอกเรานี่ว่าเองออกมาเฉยเลย <laughs> ไอ้ลิกเตอร์เองหลอกเราทำไม โอ้เฮ้ยผมเล่นต่อได้นะผมผมว่าผมดัน wave บนได้ ผมดัน wave บนได้ครับ มังกรอยู่ตัวเดียวเลย โอ้มันตายหมดโอ้โหแล้วสุดท้ายเมื่อกี้ลิกเตอร์มันหลอกเราอะ <laughs> เอ็งเข้าเอ็งออกกับเพื่อนโอ้เราก็เข้าไปแล้วเราก็ต้องออกเหมือนกันนะครับผมเสียดายว่ะ ดูดิว่าเกมนี้ใครจะแบกนะครับ เดี๋ยวมาดูรอดูด้วยกันแต่ผมว่าผมก็มีสิทธิ์อยู่นะเพราะว่าผม assist ไปเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่า ใครจะ เอ็ม วี พี ผมหนึ่งร้อยสิบสองดาวผม เอ็ม วี พี ว่ะโอ้โห แน่นอน ทำ damage ไปเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ damage ไป สิบเก้าจุดห้า ก็ถือว่าโอเคนะผมสำหรับ Jinna combo sprint ulti นี่ถือว่าดีมากๆไปลองดูกันได้นะ นี่ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ เม็ดส้มสองคน ถือว่าสวยอยู่นะครับผมเซต item นี้ก็จะเป็นเซตมาตรฐานทั่วไปนะครับผมรับ damage ไปก็โอเคอยู่นะ แต่ลินดิดรับเยอะกว่าผมอีก แล้วก็ลินดิดทำเยอะกว่าผมด้วยนะ damage นะครับผมฮะ ยีน่าทำ damage ไป ห้าจุดหก นี่มันนี่มันแยกดันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยยีน่าเนี่ย โอ้โหอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าและกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลินดิดเล่นกี่เกมเนี่ยเดี๋ยวดูดิ สามพันเจ็ดร้อย เกม ส่วนยีน่าเท่าไหร่อ่ะ ยีน่าเล่นไปแปดร้อยห้าสิบสี่เกมนะครับผมก็น้อยนะ ติดเม็ดส้มแล้วนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ